น้องเอม น้องน้ำ เราเลือกคุณค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณคือนักล่าฝันทศวรรษใหม่ค่ะ
สวัสดีเช็คสเปียร์หลังบ้าน เราไม่ค่อยได้เจอกันใช่ไหมแต่เราแต่เช็คสเปียร์หลังบ้านรู้ว่าเรารักเท่ากันเรารักทุกคนเราขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เป็นกำลังใจให้เอ็มก็ ขอบคุณจริงๆไม่รู้จะทำยังไงก็จะพัฒนาตัวให้เก่งขึ้นนะคะแล้วก็ขอให้รักกันนานๆนะแล้วก็ช่วยกันต่อไปบ๊ายบายรักนะคะขอบคุณจริงๆ
สวัสดีค่ะเช็คสเปียร์หลังบ้านตอนนี้โทรศัพท์ร้อนมากถ้ามันระเบิดแล้วหนูตายนี่ต้องโทษเลยนี่นี่เลยเจ้าของโทรศัพท์หนูจะต้องตายแน่เลยถ้ามันระเบิดเนี่ย คิดถึงทุกคนเลยนะอยู่หลังบ้านตั้งนานทำกับข้าวอร่อยเลยใช่ไหม หิวข้าวอ่ะ ฉันคิดถึงเธออยู่ หนูต้องเข้าไปทำงานแล้วบาย คิดถึงนะบาย
สวัสดีครับเช็คสเปียร์หลังบ้านวันนี้เอ็มก็มารายงานตัวแล้วก็อยากจะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เอ็มตลอดเลยนะเพราะว่าบางทีเราไม่ได้เจอกันแต่เอ็มก็รู้ว่ามีเช็คสเปียร์หลังบ้านเป็นกำลังใจให้เอ็มก็ขอบคุณแล้วก็รัก มากๆมากๆที่คอยช่วยเหลือกันเนาะก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วคิดถึงขอบคุณอยากเจอถ้ามีโอกาสก็มาเจอกันเนาะ รักนะยูบ๊ายบาย
ให้เช็คสเปียร์หลังบ้านวันนี้มาดูข่าวกี่คน แต่ถ้าไม่ได้มาดูอย่าไปดูร้อนย้อนหลังนะ เดี๋ยวไว้งานหน้าแก้ตัวใหม่ แล้วเจอกันไปสวัสดีเช็คสเปียร์หลังบ้านนะคะแต่ละคนคงต้อง นั่งเฝ้าหน้าคอมไปนะไฮ
ฮัลโหล
วันนี้สนุกมากเลย ดื้อไม่ยอมมา เอามาครบเหรอใช่รูปสวยมากเลยขอบคุณนะคะ
รักน้ำนะ
ค่ะรัก ให้เซ็กซี่บีโรงบอน เป็นแก๊งผลไม้สินะมีลำไยมีแล้วมีอะไรอีกนะ มีครบทุกอย่างเลยมะม่วงมังคุดลำไยมะพร้าวชัยโยโหฮิวเย่ครบแล้วโอเคคิดถึงเขาไหมคิดถึงฉันไหมคนนี้ อยากเจอเขาก็ต้องจ้างเขาไปนะ แล้วอีกถ้ามีงานจ้างนะรีบไปเลย ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก็รอดูตารางงานนะคะว่าเขาจะจัดไปหรือเปล่าแต่ว่าเราคิดถึงทุกคนเลยนะ นะ นะนะนะไม่ร้องไห้นะคิดถึงเขา นี่วันนี้เขาสวยด้วยใช่ไหม แต่งหน้าดีจังเหรอ เขารับจ้างแต่งหน้านะเดี๋ยวนี้ โอเคนะ
กันด้วย
ไฮ
ไฮก็ขอบคุณนะคะคิดถึงนะคะบ๊ายบาย
รอเอ็มแป๊บนึงนะ
จุ๊บ
อ่าเช็คปีหลังบ้าน
สวัสดีครับเช็คสเปียร์หลังบ้านเขาคิดถึงทุกคนเลยนะ บ๊ายบายเช็คสเปียร์
ไทชีสเปียร์
หลังหรือหน้าบ้านหรือในบ้านหรือบนบ้านหรือข้างในประตูใต้เตียง
เอาเป็นว่าบ้านนี้มีรักเอ้ย
บ้าเหรอ
อะไรเนี่ยต้องการอะไรเนี่ยคลิปเนี้ย
คลิปนี้ต้องการอะไรคะทักทาย say hi hello
ต้องมี point นะ
คิดถึงไงเขาก็คิดถึง
เฉยๆอ่ะ อืม
เฉยๆไปอีก
ไม่ค่อยอ่ะ
เขาคิดถึง
พรุ่งนี้ใช้ชีวิตดีอยู่
ช่วยเดี่ยวช่วงเนี้ย
ชีวิตดี
โอเค
เป็นเศษเล็บไปวันๆ
โอเคได้ได้
ร้องเพลงให้แท็กซี่ฟังเป็นงานอดิเรก
บ๊ายบายบายก่อน ใคร
ไฮห้องฮับ
เขาบอกว่าห้องนี้ชื่อเซ็กเช็คสเปียร์ฮับ ไฮ เรายังไม่เคยทักทายห้องนี้เลยเป็นยังไงบ้างตอนนี้เราอยู่เชียงรายนะคะพี่เขาให้มาถ่าย นี่โชว์โฉมหน้าของทุกคนให้ดูแล้วนะก็วันนี้สนุกมากเลยอากาศดีมากเลยตอนนี้เริ่ม เริ่มมีแดดเล็กน้อยนะคะคิดถึงทุกคนมากขอบคุณจริงๆนะคะห้องฮับบ๊ายบาย
โอ้
สวัสดีเช็คสเปียร์หลังบ้าน
เดี๋ยวลองก่อน เราได้ของเธอแล้วสีฟ้าสีชมพู
สีเหลือง
สีฟ้าสีชมพู
อ๋อ
แต่เราอ่ะเราไม่ชอบสีฟ้า
โอ้โห ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ
แต่เรายอมก็ได้เพราะมันน่ารัก
แต่เขาชอบถูกใจเขาเลยสีชมพูอ่ะ
แต่เขาไม่ชอบสีฟ้า
นางชอบสีเหลืองแดง อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีฟ้า
อะไรก็ได้จริงๆอ่ะสวัสดีเชคสเปียร์หลังบ้านจริงๆแล้วอ่ะได้ไปแล้วนะคลิปเมื่อกี้แต่ว่าพี่เขาอ่ะมีคนโทรเข้า คิดถึงเขาสิมัวแต่อยู่หลังบ้านอ่ะทำกับข้าวส่งมาหน้าบ้านบ้างหิวนี่อาจอยู่ปะเนี่ยอ๋ออาจแป๊บเดี๋ยวเรากลับแล้วพ่อเรามารับแล้วนี่นี่พ่อเรา ฮะ
เดินเหมือนรับรางวัลอ่ะ
โอเคไป วันนี้ดูเป็น sport girl มากเลยอะแต่ว่ามาทำงานอะไรเนี่ย Hi บ๊ายบายพ่อ
สวัสดีครับเช็คสเปียร์หลังบ้านก็วันนี้เขามาฝากคลิปถึงนะเขาไม่ค่อยได้เจอเลยเขาคิดถึงจังเลยอ่ะ ก็ขอให้ขอให้รักกันไปนานๆเนาะแล้วก็วันหลังมีโอกาสก็มาเจอกันนะถ้าไม่มีโอกาสเราก็เจอกันตาม Twitter วันหลังเดี๋ยวมี fan talk แล้วเขาจะคุยกับเช็คสเปียร์หลังบ้านนะบ๊ายบายจุ๊บๆขอบคุณมากครับผม
ไฮโชสปอร์หลังบ้านสวัสดีฮะไม่เจอกันนานเลยหนูสวยขึ้น แล้วหนูก็อ้วนขึ้นด้วยแต่หนูว่าหนูสวยขึ้น เป็นไงบ้างคิดถึงนะไม่เจอกันเลยพรุ่งนี้ต้องมาหาเขาด้วยโอเคเปล่าเขายังไม่รู้เลยเขาใส่ชุดไหนแต่เขาว่าเขาสวยเจิด แล้วเจอกัน
ดีเช็คสเปียร์หลังบ้าน ก็วันนี้เขาก็ได้เจอหลาย ๆ คนที่เป็นเช็คสเปียร์หลังบ้านขอบคุณมาก ๆ เลยนะที่วันนี้อุตส่าห์มาหาเขานะ ก็ขอบคุณมาก ๆ แล้วก็รู้ว่าบางทีไม่ค่อยได้มา ไม่ค่อยเจอแต่ก็รู้ว่าไม่ได้รักเขาน้อยลงหรอกใช่ไหมล่ะ ก็รักเขาเหมือนเดิมบ๊ายบายเขาก็รักเท่ากันนะ แล้วก็วันนี้เขากอดด้วยคนที่เป็นเช็คสเปียร์หลังบ้าน จุ๊บจุ๊บไม่จุ๊บ bye Hi สวัสดีน้องปิ๊ปี้ กิปปี้กิปปี้ อะไรนะ กิปปี้ กิปปี้ได้ข่าวว่าซื้อไข่บีมาให้พี่เหรอเขาขอบคุณมากเลยนะเขาเพิ่งเสร็จงานที่พัทยาขอบคุณมากเลยทั้งขนมทั้งไข่ทุกอย่าง ขอบคุณมากเลยนะเช็คสเปียร์หลังบ้านรักมากมากๆเลย
Hello everyone
สวัสดีครับผม
สวัสดีเชคสเปียร์
วันนี้เรามาเรื่องเล่าเช้านี้ได้ดูกันหรือเปล่านะ
เล่าเรื่องเล่าให้ฟังก่อนใครอยู่กับเธอแล้วมันสุขใจ
ใจด้วยกัน ร้องอย่างนี้
สักอย่างแต่หนูชอบแต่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 
ตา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  ก็
ติดติด
ถึงเชคสเปียร์
แยะ
ขอบคุณมากเลยนะครับผมอู้ลมตีตอนนี้เราอยู่ มีพายุเข้านะครับผม
พระเจ้าช่วยฮายทุกคนคิดถึงนะ แล้ว
คิดถึงมากเลย
หมายถึงคนคนหลังบ้านด้วย คนที่มาทุกวันด้วย
คิดถึงทุกคนเลย
ก็ยังคิดถึงอยู่ดี
มาแล้วก็มาอีก
ดูแลสุขภาพด้วย เข้าใจไหม เดี๋ยวพี่ไปแว้นมอไซค์ก่อน
บุย
บุยปิชิงก็อันนี้ไอ้สองมอไซค์มอสองมอไซค์เร็ว อะไรวะ
มันจะแกล้งอยู่แล้วปล่อยไปเหลือเกินปล่อยเนี่ยปล่อยใจคือเมื่อกี้ว่าเลยสภาพเหมือนกระจับว่าเนี่ย ไปทำไม ทำไมล่ะ
ใส่แว่นคงอื่นไม่รอดเลยอะมีตรงไหนที่แบบว่าใส่แล้วรอดนอกจากเรแบนเลยแต่ว่าเรแบน
จับนมทำไม เขาเห็นหมดแล้วเนี่ย รับผิดชอบเลย ขอใส่ไว้ ขอใส่ไว้หน่อย สวัสดีเช็คสเปียร์หลังบ้านตอนนี้เขาถึงดอนเมืองแล้วแหละ คิดถึงเขาไหม เขาขอบคุณมากเลยนะที่หลังบ้านช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วย โหวตให้กับเขา รักมากๆเลยนะ แล้วมีโอกาสเจอกันก็แนะนำตัวได้เลยว่าเป็นเช็คสเปียร์หลังบ้าน โอเค โอเค bye bye
เปียร์ไหนเชคสเปียร์หลังบ้านหรือว่าเช็คสเปียร์ทั้งหมดเลย
สวัสดีครับเช็คเช็คสเปียร์ครับ
สวัสดีครับเช็คสเปียร์บ้าเช็คสเปียร์สวัสดีครับน้ำครับ
สวัสดีครับเอ็มครับ
สวัสดีฮะเช็คสเปียร์
เป็นไงบ้าง
ฮะคิดถึงเขาไหม
คิดถึงทำอะไรอยู่ฮะ
อืม
bye bye แล้วเจอกันนะครับ
บ๊ายบายฮะ
อ่ะเอง แย่มากแย่มาก สีส้มสีส้ม
สวัสดีครับเชคสเปียร์หลังบ้านขอบคุณมากเลยวันนี้มาเชียร์ค่ะว่าบวงสรวงละครเรื่องแรกของชีวิต ไฮ คิดถึงทุกคนเลย บอกให้โหวตด้วยเหรอโหวตด้วย เขินน่าไปบอกให้คนอื่นเขาเสียตังค์ให้เราอ่ะ อย่าลืมนะโหวตให้ฉันด้วย ป้าไม่เอาขอบคุณมากเลย
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
อะไรหลังบ้านเหรอ เกี่ยวอะไรเหรอไม่ใช่หันหลัง
ไม่ใช่เรามาหลังบ้าน
เป็นไงบ้าง
เขาใส่อย่างนี้แล้วเหมือนหัวล้านเลย
เอางั้นคุยกันไหมเรามาคุยกันดีกว่า ก็ขอบคุณนะคะเช็คสเปียร์หลังบ้านที่สนับสนุนพวกเราอยู่ข้างหลัง บ้าน
Yeah, yo, what's up?
เราก็ได้มาเจอกันวันนี้แล้ว ถือว่าเป็น
เปียหลังบ้าน yo yo man what's up? Yeah หลังบ้าน yo
ถือว่าเป็นเช็คสเปียร์ทำหน้าแล้วละกันนะ
yeah yeah หลังบ้าน
ช่วยกันต่อไปเนาะ
yeah
บ๊ายบาย
yeah
แกงสตอแกงลูกตอแกงลูกตอด้วย
bye
พูดอะไรรู้เรื่องหน่อยดิ
yeah so สเปียหลังบ้าน
วันนี้คงไม่ได้อะไรจากน้ำนะคะหลังบ้านขอโทษด้วยบ๊ายบาย
บ้าน yeah
จุ๊บจุ๊บ สวัสดีเช็คสเปียร์หลังบ้านเขาก็ขอบคุณมากเลยที่ช่วยโหวตเขานะเขาก็อย่างที่บอกให้รางวัลทุกคนด้วยเหมือนกันนะ เขารักเช็คสเปียร์หลังบ้านเหมือนกันนะแล้วก็มีโอกาสก็มาหาเขาเยอะๆนะเขาคิดถึงมากเลยนะมาเจอกันแล้วก็บอกว่าเป็นเช็คสเปียร์หลังบ้านเขาก็จะเข้าไปก่อนทุกคนเลยนะ สวัสดีครับพี่หงเชียงรายวันเกิดเหรอ Happy Birthday นะครับผมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะคนเยอะเดี๋ยวเขาขอถ่ายรูปก่อน
โอ้ย
โอ้ยเขินป่ะ
สวัสดีค่ะเช็คเปียร์หลังบ้าน หลังบ้านเหรอไหนหลังบ้าน
นี่ไงแม่หลังบ้านเฝ้าไว้ให้ดีๆนะหลังบ้านนะอย่าให้ใครเข้ามาข้างหลังนะ
บ๊ายบาย รักน้ำรักปลา
รักน้ำคนเดียวนะโอ้เอ็มน้ำเอ็มน้ำ
บ๊ายบาย เอ็มน้ำเอ็มน้ำ โหไม่เป็นเลย
อ่า
สิบสามก็ไม่เคยรัก
ย าย
เช็คเบียร์หลังบ้านเหรอระวังหลังไว้ด้วยนะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะเชคสเปียร์หลังบ้าน
เชคสเปียร์หลังบ้าน ไม่อยู่ต่างจังหวัดไกลเลยคิดถึงเขาละสิเพราะว่าขนาดคนแถวนี้อยู่กรุงเทพยังไม่ค่อยได้เจอเลย
คิดถึงอะเด้
<laughs> เพราะว่าเขาไม่มีงานไงงานเขาน้อยแล้วไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ไม่มีตังค์จะกินข้าวแล้ว ฮะ
คิดถึงคิดถึงนะคิดถึงนะ
คิดถึงฮะเชคสเปียร์หลังบ้านนี่มีมีต่างประเทศปะ ฝากซื้อของหน่อยดิ ญี่ปุ่น ก็
โอ้มีหลายจังหวัดก็
โห
ไม่ได้ไปหาเลย
ทุกๆคนต้องซื้อของฝากมาให้ด้วยนะ
คิดถึงนะคิดถึง คิดถึงมากๆ
อือหือเชียงใหม่หนูชอบกินน้ำพริกหนุ่ม แล้วก็แคบหมู แล้วก็จริงๆหนูชอบขันโตกแหละรวมๆภาคเหนือก็กับข้าวอร่อยดี ภาคใต้อะแกงเหลืองอร่อยมาก วันนั้นไปกินที่เราไปภาคใต้กัน
ถ้าจบเมนูอาหารแล้วเรียกด้วย อ่ะให้น้ำเมนูอาหารก่อน
ภาคใต้มีอะไรอีกภาคใต้มีอะไรอีก
เอ้ยมีเยอะแยะเลยภาคใต้มีอาหารเยอะแยะ
ผัดสตอไม่รู้ว่าที่กินเคยกินไปนี่สตอจริงหรือสตอปลอม
สตอปอมเป็นยังไง
ไม่รู้เพราะว่ากินแล้วไม่รู้สึกว่ามันเหม็นน่ากลัว ตามที่เขาเคยล่ำลือกันอาจจะเป็นถั่วลันเตาก็ได้แต่เราไม่รู้ ก็ ยังไงก็ตามเขาคิดถึงตัวเองเหมือนกันนะ
คิดถึงมากๆเลยนะคะรักมากๆเลยแล้วเดี๋ยวเจอกันนะ
แม่ คิดถึงเขาอะเด้ <laughs> บ้า
เอ้ยเมมเต็มเหรอ
ไอ้บ้าแบต